เรื่องย่อนวนิยายสงครามระหว่างความยุติธรรมและความชั่วร้ายกินเวลานานนับพันปี พันธมิตรชั่วร้ายที่นำโดยมังกรห้าสีกำลังล่าถอยอย่างต่อเนื่องในสงครามกับมนุษย์ทวีปเก่าได้สูญหายไป และมังกรห้าสีได้ล่าถอยไปยังทวีปใหม่เพื่อความอยู่รอด ฝ่ายมนุษย์ได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่ เมื่อปลายดาบยาวเผ่าพันธุ์ชั่วร้ายก็พ่ายแพ้และพ่ายแพ้ ที่ราบภูเขาทะเลทุ่งน้ำแข็งใต้ดินทะเลทรายที่ราบสูง ป่าไม้ทุกแห่งในโลกที่สามารถยืนได้มีมนุษย์อยู่ทุกหนทุกแห่งแม้แต่หนองน้ำซึ่งเป็นโลกที่มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้เลย ก็ลดน้อยลงทุกวันภายใต้นโยบายที่ไม่หยุดหย่อนของมนุษย์ที่จะถมหนองน้ำและยึดคืนผืนดิน ในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังนี้ในหนองน้ำอันมืดมิดไข่มังกรสามฟองถูกทิ้งไว้โดยมังกรดำตัวเมียตัวหนึ่งเพื่อที่จะหลบหนีออกมาอย่างช้าๆ เอ็ดตื่นขึ้นจากความมืดและรู้ว่าเขากำลังจะเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายสำหรับมนุษย์ทั้งโลก เก็บสมองของคุณเพื่อความอยู่รอด การปลูกถ่ายอวัยวะในป่าฝนการปลูกป่าพรุการใช้กำลังทางทหารแบบเบ็ดเสร็จ ใช้วิธีทั้งหมดในการทำฟาร์มอย่างสิ้นหวังเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการรบเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรู คุณไม่สามารถอ่อนน้อมได้ยีนของคุณกำลังเสื่อมลงความมุ่งมั่นของคุณอ่อนแอลงและคุณสามารถกินขาดในทุกย่างก้าว หลายร้อยปีต่อมาปีกสีดำที่ปกคลุมท้องฟ้าได้ห่อหุ้มโลกไว้ และกองพันแห่งความมืดนับสิบล้านพุ่งเข้าหาโลกมนุษย์ราวกับกระแสน้ำ ด้วยจำนวนประชากรหลายสิบล้านคนและทหารสามล้านคน จักรวรรดิจึงเหลือเพียงกองกำลังที่กำลังจะตายซึ่งถูกกองทัพสัตว์ประหลาดที่เหมือนกระแสน้ำเข้าครอบงำ อาณาจักรเก่าแก่นับพันปีล่มสลาย ประติมากรรมของวีรบุรุษกลายเป็นฝุ่นผง และวิหารอันงดงามถูกเผา ท่ามกลางซากปรักหักพังโลกสวมมงกุฎเอซผู้อ่านทุกคนสามารถสมัครได้จาก เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็มเทอร์โนเวล ดอท คอม สแลช แบล็คขีดดราก้อนขีดคิงดอม สแลช แชปเตอร์ขีดหนึ่งขีดดราก้อนขีดไลฟ์ขีดอีสขีดนอตขีดอีซี่ขีดแบดขีดเอนไวรอนเมนต์สแลช